จ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มานั่งดูฝนตกตรงหน้าต่างจ้ะ จ้ะ ตอนนี้มันเริ่มเบาแล้วทุกคน เมื่อกี้จ้ะ หนักมากเลย น้ำขึ้นแบบท่วมยอดหญ้าตรงข้างนอกจ้ะ ขาวๆ เลย แต่พอมันหยุดมันก็ไหลไปหมดแล้ว ตกแรงอย่างหนักเลยจ้ะ เมื่อช่วงบ่าย เตรียมตัวว่าจะออกไปช้อปปิ้ง ไม่ได้ออกไปช้อปปิ้งหลายวันแล้วทุกคน ไม่มีเสื้อผ้าใหม่ๆ มาโพสต์ขายเลย พอเตรียมตัวเตรียมกระป๋งกระเป๋าจะออกจากบ้าน ได้ยินเสียงไซเรนข้างนอกอะจ้ะ เขาเตือนแบบพายุ เหมือนฝนมันจะตกหนักน่ะ ประมาณนั้นแหละ ก็เห็นไซเรนเตือนก็เลยเช็คไอ้เรดาร์ เช็คไอ้ที่เขาเตือนนะจ๊ะ เขาบอกฝนมันจะตก พายุมันจะ นั่นแหละ มันจะเข้า ฝนจะตกหนัก ก็เลยไม่ไปดีกว่า อยู่บ้านดีกว่า จะหาอะไรมาคุยมาเล่าให้ฟังดีกว่าจ้ะทุกคน ตอนนี้ลูกสาวมาหา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับแล้ว หนูจะกลับแล้วใช่ไหม แต่ลูกสาวนอนอยู่ข้างๆ เขาไม่ให้ถ่าย เขานอนเล่นไอ้นั่นจ้ะ แมคบุ๊กเขานั่นแหละ เขาก็ดู YouTube เอ๊ะ ทำไมเหมือนกล้องแม่มัวจ้ะทุกคน เหมือนกล้องมัวๆ ยังไงไม่รู้ หรือว่ามันย้อนแสง เอียงๆ มาทางนี้หน่อย มันจะไม่มัว เออ ประมาณนั้นแหละจ้ะ ลูกสาวมา 2 วันน้ำหนักขึ้นทุกคน กินเยอะไปหน่อย ทำก๋วยเตี๋ยวกิน ทำขนมจีนน้ำยาตีนไก่กิน แต่กินไอ้เจ้าตีนไก่ก็หมดแล้ว ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกจ้ะทุกคน ก็ทำบ่อย ถ่ายให้ดูบ่อยเนาะ น้ำยาตีนไก่ ทำอย่างนั้นเลย อร่อยมากเลย อร่อยไหมลูก โชว์ฝีมือแม่หน่อยดิ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย เขานอนแบบหัวฟูเลย เขาไม่ให้ถ่าย เขาถ่ายแต่แม่แล้วกัน ก็นี่จ้ะ อยู่กับลูกสาว เขามาหาแค่ 3-4 วันเอง เขาก็กลับพรุ่งนี้ละ กลับไปเดี๋ยวหนูก็ไปทำงานใช่ไหม ทำงาน แล้วเขา หนูได้ทำงานอะไรนะ เป็น internship ช่วงปิดเทอมด้วยใช่ไหม นั่นแหละ เขาจะไปทำงานแบบเหมือนบ้านเราเขาก็เรียกฝึกงานใช่ไหม เป็น internship ฝึกงานใช่ไหมภาษาไทยอ่ะ จ้ะ บ้านเราเขาก็เรียกฝึกงานน่ะ แต่ช่วงปิดเทอมของนักศึกษาเขาก็ไปฝึกงาน อยู่ 2 เดือนใช่ไหม ประมาณ 2 เดือน 8 อาทิตย์ ก็จะประมาณนั้นแหละจ้ะ ฝึกงาน ก็เดี๋ยวเขาก็กลับแล้ว นี่ก็อยู่สองคนตายายเหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคน แต่ช่วงนี้ก็จ้ะ ฝนตกละ อยู่แบบสบายสบาย ไม่เครียด ไม่ซีเรียสอะไรนะทุกคน อย่างคอมเมนต์ที่ว่าทำคลิปก่อนหน้านู้น มีคอมเมนต์คนมาว่ามาอะไรอะ ก็จริงๆ เจอคอมเมนต์แบบนี้ ก็เข้าใจอยู่นะว่ามันมีคนแบบเขาไม่ชอบเรา เขาก็จะทำประมาณนี้ เออ ก็ทำใจได้แล้ว ไม่ซีเรียสไม่อะไร แถมยังมาคอมเมนต์บอกอีกให้ขอบคุณ มีคนมาคอมเมนต์ อาจจะเป็นเขาเองก็ได้ก็ไม่รู้ มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าต้องขอบคุณเขาสิที่เขาอะไรประมาณนั้นแหละ จะไปขอบคุณอะไรเนาะ พูดเรื่องจริงก็ไม่ว่าหรอก ถ้าพูดเรื่องไม่จริงอ่ะมันทำให้คนอื่นเสียหายก็ไม่น่าจะเก็บไว้ไม่น่าจะชื่นชมอะไรประมาณนั้นจ้ะ รู้ว่ามีคนคอยพูดเรื่องแบบไม่ดีไม่ดีแบบถ้าไม่เป็นเรื่องจริงยอมรับได้นะ ถ้ามันเรื่องไม่จริงแล้วมันไม่ใช่แต่ทำร้ายเนี่ยทำร้ายลุงป๊อปด้วยนะลุงป๊อปแกไม่ได้รู้เรื่องอีโหน่อีเหน่อะไรเลยไปว่าแกแบบ เอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบอะไรเราว่าเราทำร้ายเราอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะลุงป๊อปแกไม่ได้ทำเลยนะมาอยู่กับแกแกไม่เคยเอารัดเอาเปรียบอะไรเลยนะเบนเนาะ อันนี้พูดกับลูกสาวด้วยซ้ำเดี๋ยวจะหาว่ามานั่งพูดมานั่งมโนคนเดียวอะไรว่ามาแก้ตัวให้ลุงป๊อป แกดีกว่าที่ว่าคิดไว้เลยเนาะเบนว่าไหม แกดีกว่าที่คิดไว้แกไม่เคย นี่เป็นคนตัวแม่เองต่างหากใช่ไหมเบนที่เป็นคนชอบแยะแยะแยะแบบเถียงชอบอะไรแกเนาะชอบทำให้แกไม่สบายใจชอบแบบ ไม่ค่อยจะยอมแกเท่าไหร่เลยนะจริงๆนะจริง ๆ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนหวานคนดีอะไรจริง ๆ เป็นคนแข็งๆด้วยนะถึงจะเฉยๆแต่ค่อนข้างจะแข็งอะแข็งนะแข็งแบบถ้าไม่พอใจไม่ชอบใจอะไรจะไม่ให้ใครมานี่มาบังคับขู่เข็นนะจะเป็นตัวของตัวเองมากกว่า ถ้าไม่ชอบอะไรก็จะไม่ไปต่อสู้หรือไม่เถียงก็จะหนีออกไปแบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย จะไม่มีการโต้เถียงหรือว่าต่อสู้อะไร แต่ว่า อยู่กับลุงป๊อปอ่ะ ไม่มีก็ ไอ้ที่ทะเลาะกันอ่ะ มันเป็นปัญหาที่ว่านิดๆหน่อยๆเนาะไอเวนอย่างจำได้ที่เคยทำคลิปว่าลุงป๊อปภาษาอังกฤษไม่ดีลุงป๊อปว่าจริง ๆอ่ะสาเหตุอ่ะทุกคน พูดแบบเปิดอกเลย พูดแบบแฟร์ๆเลยลุงป๊อปเขาไม่อยากให้แม่ทำ YouTube เท่าไรใช่ไหมเบน เขาเคยบ่นเขาไม่อยากให้เนี่ยทำ YouTube แล้วแกเคยบ่นว่าทำ YouTube แล้วก็พูดแต่ภาษาไทย ใช้แต่ภาษาไทยอ่ะทำให้ภาษาอังกฤษเราไปพัฒนาอะไรประมาณนั้นแหละแกไม่อยากให้ทำเลย แล้วแกให้พยายามพูดภาษาอังกฤษให้เยอะๆคุยกับลูกสาวก็ใช้แต่ภาษาไทยก็โดนแกบ่น เขาบ่นอ่ะ เราก็ต้องคิดด้วยว่าเขาบ่นเขาอยากให้เราพัฒนาตัวเองหรือเขาบ่นเพื่อเขาไม่ชอบที่เราเป็นอะไรยังไง คือเราต้องรู้เหตุผลที่เขามาบอกเราเขามาบ่นเราด้วยว่าเขา คือจริง ๆ มันก็เป็นความหวังดีนะที่เขาอยากให้เราพัฒนาภาษาอังกฤษ เรามาอยู่บ้านเขาเมืองเขาเราจะไม่พัฒนาอะไรเลยไม่ได้นะทุกคนบางคนบอกว่า ถ้าเขารักเราเขาต้องยอมรับในตัวตนของเราได้ มันก็อาจจะจริง แต่เราก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยว่าไม่ให้เขามันเป็นภาระของเขาจนเกินไป คือพยายาม ช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดพูดเรียนรู้อะไรที่ว่าเราสามารถจะทำได้ให้มากที่สุดไม่ไปเป็นภาระเขาไม่ใช่ว่า เขารักเราเขาก็ต้องยอมรับเราได้จะไม่พัฒนาตัวเองไม่ฝึกภาษาไม่อะไรเลย จะให้แต่เขามานั่งยอมรับในตัวตนของตัวเองมันไม่ได้ทุกคน เราก็ต้องปรับปรุงเข้าหาเขาด้วย ก็ประมาณนั้นแหละจ้ะทุกคนแล้วเรื่องทะเลาะกันมันมีอยู่แล้วแหละผัวเมียที่ว่าไม่ใช่ว่าราบรื่นตลอด จ้ะแล้วไอ้เรื่องทะเลาะกันมันก็มีปัญหาจุกจุกจิกจิกไม่เคยทะเลาะกันเรื่องร้ายแรงอะไรเลย คือมันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรที่ว่า เนี่ยจ้ะคือยุ่มยุ่มยิ้มยิ้มแล้วก็จบกันไปก็อยู่กันทำกับข้าวกินกันเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้นแหละ แล้ว คนที่รู้ดีนี่แหละลูกสาวเนี่ยอยู่มาด้วยกี่ปีเป็นอยู่กับแกมาหนูก็อยู่กับแกมาตั้ง6 ปีเต็มๆเนาะหนูเคยเห็นแกอะไรบ้างแกดีจะตาย แกก็มีเป็นผู้ชายที่มีดื่มมีอะไรบ้างนะแต่แกไม่ได้เมาทุกวันเนาะแกรู้จะกินเวลาเวลากินแกก็กินเวลาจะไปไหนมาไหนเนี่ยแกก็ไม่ทุกวันน่ะ ก็มีวันที่แกดื่มมั่งอะไรมั่งยิ่งช่วงเวลาทำงานนะ วันไหนแกทำงาน จันทร์ถึงศุกร์แกจะไม่ดื่มเลยแกจะดื่มเฉพาะเสาร์อาทิตย์ประมาณนั้นแหละ แกก็มีแบบ โมโหมีหงุดหงิดอะไรกันมั่ง มันไม่ใช่ว่า ร้ายแรงอะไรนะจ๊ะทุกคนก็ไม่ค่อยอยู่ด้วยกันได้ พอมีคนมาคอมเมนต์อย่างนั้นก็รู้สึกว่าเออนี่มันไม่ใช่เสียแต่เรา มันเสียลุงป๊อปด้วยอะไรประมาณนั้นแหละ คือพอมาว่าแกทั้งๆที่แกไม่รู้เรื่องอะไร เหมือนมันไม่แฟร์กับแกแล้วเหมือนทำกันลับหลังอะไรประมาณนั้นแหละว่ากันลับหลังอย่างเงี้ยมันไม่ดีอ่ะทุกคนก็เลยบล็อกคอมเมนต์นั้นไปแล้ว ทุกวันนี้มีคนมาคอมเมนต์ถามว่ามันอยู่ไหนจะไปคอมเมนต์ต่อบอกลบบล็อกไปแล้วถ้าเราบล็อกมันก็หายหมดเลยนะคอมเมนต์ทุกคนที่เขา คอมเมนต์ไว้ก่อนๆก็หายหมดคือ ไม่อยากเก็บไว้แล้วจ้ะทุกคน จริง ๆ มันถึงจะบล็อกน่ะ ถ้าคนเขาอยากจะนี่เราเขาก็ทำไอ้นั่นใหม่มาได้ มันไม่ยากเลยมันทำง่าย ๆเขาก็สร้างโปรไฟล์ใหม่มาคอมเมนต์ใหม่ก็ได้ จริง ๆ ถ้าคนมันใจรักที่จะว่าเรา มันก็คงตั้งใหม่ได้อยู่ดีแหละทุกคนแต่ก็บล็อกไปเลยอันเก่าอ่ะ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้อะไรแล้วจ้ะทุกคนไม่ได้ คิดอะไรเรื่องนั้นแล้วจ้ะ ฮัลโหลบ๊อบบี้
Hello.
ยังไงมาแล้วเห็นนั่งได้ยินเสียงแกก็มาทักทายแล้ว
Like a ballistic weapon. Okay, what are you doing?
Make video now, your voice on my video.
Okay, well, I see you have makeup and everything on. Why are you doing that? All right. Oh, it's raining still?
โอ้ย rain all day.
Oh, well, tell me about it.
You want on video with me ไหม Come here.
I don't want to. I'd be just cussed.
เขาไม่ถ่าย ทุกคนไม่พร้อมออกกล้องวันนี้จะออกพร้อมอยู่คนเดียว
Okay, I don't know. I'll just go back to watching TV or something. I'm done downstairs.
Yeah.
Yeah, Belle, I want to check the taxes. Take a deduction for you, because, and I have to figure that out, whatever the amount of money you were taxed on, I want to take that deduction off of that and then see what your tax would be, how much different it would be. I think it would be easy to figure out.
จ้ะ ก็คุยกันเรื่อง tax กับลูกสาวลูกวันปีนี้ลุงป๊อปแกจ่ายค่าเทอมให้ค่าหอพักให้แกก็ไปเคลม tax จากปีนี้ลุงป๊อปแกเป็นคนเคลม ลูกสาวก็ไม่ได้ tax return มาปีที่แล้วเนอะลูกสาวได้ tax return ตั้งหลายพันเหรียญปีนี้ไม่ได้ แกก็เลยถามว่า เออ แกจะเช็คไง ถ้าแกเป็นคนเคลมแล้วแกไม่ต้องจ่าย เพราะลุงป๊อปแกก็เอาบิลที่จ่ายค่าเทอมมหาลัยลุงมหาลัยน้องเบนแล้วก็ค่าหอพักอาจจะไปเคลม tax แบบไปยื่น tax แล้วมันก็ได้ส่วนลดมันไม่ต้องจ่าย tax เออ แกก็ไม่ต้องจ่าย tax เออมีลูกส่งลูกสาวเรียนส่งลูกเรียนอะไรเงี้ย ถ้าเราเวลาจ่ายภาษีเราเอาไปยื่นอ่ะ เราไม่ต้องเสียภาษีนะทุกคน แต่ทุกปีลูกสาวเขายื่นเองเนาะหนูยื่นเองหนูก็ได้ refund tax มา ปีนี้หนูไม่ได้ลุงป๊อปแกเคลมแต่ลุงป๊อปแกก็คุยว่าเออจะคืนเงินให้น้องเบนไหมเพราะน้องเบนไม่ได้เหมือนทุกปีประมาณนั้นแหละแกก็คิดอยู่ ก็เลยคุยกันแบบเรื่องนี้เลยจ้ะทุกคนเรื่อง tax เรื่องอะไร ก็จะประมาณนี้จ้ะทุกคน เดี๋ยวจะไปทำอาหารเย็นให้ลุงป๊อปวันนี้ยังไม่รู้จะทำอะไรแกกินเลยกับลูกสาวก็น่าจะเป็นขนมจีนน้ำยาตีนไก่เหมือนเดิมเลยจ้ะทุกคนจ้ะคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้จ้ะทุกคนบ๊ายบายจ้ะนั่งคุยนั่งพูดกันไปเนาะ